ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนถึงคารโว และจะมีคำว่าเอตัมมังคารมุตตมัง การแสดงความเคารพเป็นมงคล นี่พระพุทธเจ้าสอนนักหนา เราจะมีประเพณีใช่ไหมฮะการแต่งเนื้อแต่งตัวเข้าวัดวาอาราม การที่พระไม่ได้ใส่รองเท้าเราต้องถอดรองเท้า พระไม่ได้ใส่หมวกเราต้องถอดหมวกถอดงอบ จนถึงขนาดขู่กันว่า ใครเข้าวัดแล้ว ไม่ถอดหมวกถอดงอบจะหัวล้าน เขาขู่เอาไว้ แล้วก็ห้ามพระสงฆ์ยุ่งเกี่ยวกับคนที่ไม่เคารพ ในเสขิยวัตรเนี่ยบอกไว้เลยฮะ ถ้าเขาใส่รองเท้าแล้วเราไม่ได้ใส่รองเท้าเขาคุยกับเราอย่าคุย เขาไม่เคารพเรา ถ้าเขากั้นร่ม แม้แต่พระราชากั้นร่มแต่เราเป็นพระสงฆ์ ยืนหัวโดตากแดดอยู่แล้วเขาสนทนากับเรา อย่าสนทนาด้วย ผิดพระวินัย แม้แต่เป็นพระราชมหากษัตริย์ต้องนะ ต้องลดล่มลง ต้องแสดงความเคารพ ไม่งั้นเราไปคุยแล้วเป็นอาบัติ เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันท่าน อาตมาเห็นพระเคารพคนแต่คนไม่เคยเคารพพระ พระเคารพคนคนไม่เคารพพระยังไง บรรดารัฐมนตรีทั้งหลาย ไปวัด พระถอดรองเท้าท่านรัฐมนตรีใส่รองเท้า รัฐมนตรียืนคุยกับพระไม่ประสานมือแต่พระประสานมือ ถ้าอาการเคารพสุดขีด ก็เขาไม่เคารพเราเราไปเคารพเขาทำไม พระเองก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าอาตมาไม่คุยท่านไม่ได้ถอดรองเท้า ถ้าไม่เคารพอาตมาอย่าคุย มาหาพระไม่เคารพพระอย่าคุย เห็นพระพี่นอกพี่เทากันจังเชียว เขาเป็นใครนะท่าน เราไม่เคารพพระวินัยใช่ไหมถ้าท่านทำงี้ท่านไม่เคารพพระวินัยขึ้นเมรุก็เหมือนกันอาตมาบอกใส่รองเท้าขึ้นไป เพราะคฤหัสถ์เขาใส่รองเท้าเขาไม่สามารถถอดได้ถ้าท่านถอดรองเท้าท่านผิดวินัย วินัยมันง่ายๆอย่างนี้ แต่คารวะเขาถอดไม่ได้ เราก็ต้องใส่ขึ้นไป แล้วถ้าเราจะบังสุกุลให้เกียรติศพเคารพศพเราก็ถอดรองเท้าเสียแล้วก็ สวมรองเท้าใหม่ เรื่องรายละเอียดเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องพึงระมัดระวัง ถ้าเราไม่ระมัดระวังนะความเสื่อมมันก็เกิดขึ้นและจะกลายเป็นนิสัยติดตัวจะสร้างความยุ่งยาก ความยุ่งยากที่สุดคือข้อตำหนิของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั่นเองไม่เป็นมงคล